เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆของบาร์เซโลนาอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้นะครับ สวัสดีครับ แฟนบาร์ซ่าครับทุกคนทุกท่านพบกันอีกแล้วครับ เฟร์มินโลเปสครับลดกระแส มองบาร์ซ่าไม่ใช่ทีมเต็งของแชมเปี้ยนลีกล่าสุดครับเฟร์มินโลเปสครับมิดฟิลด์ทีมอาซูกาน่าครับไม่มองว่าบาร์เซโลนาครับเป็นทีมเต็งที่มีโอกาสคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้เฟร์มินโลเปสครับมิดฟิลด์วัย 21 ปีของบาร์เซโลนาครับพยายามลดแรงกดดันต่อตัวเองและเพื่อนร่วมทีมหลังทีมอาซูกาน่าถูกมองว่าเป็นเต็งหนึ่งที่จะมีโอกาสคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นนี้บาร์เซโลนาของฮันซี่ฟลิคครับกำลังอยู่บนเส้นทางลุ้นแชมป์3รายการโดยนำเป็นจ่าฝูงลาลีกาในปัจจุบันและตอนนี้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศในศึกโกปาเดเรที่เสมอกับแอตเลติโกมาดริดครับ4-4 ในการเล่นรอบตัดเชือกนัดแรกและแค่นั้นยังไม่พอครับทีมของเทรนเนอร์ชาวเยอรมันครับกำลังอยู่บนเส้นทางรอบ8ทีมสุดท้ายบนเวทีแชมเปี้ยนลีกและซึ่งบาร์เซโลนานั้นจะลงฟาดแข่งกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ช่วงกลางเดือนเมษายนนี้ผมไม่มองว่าทีมเราจะเป็นเต็งหนึ่งหรืออะไรทำนองนั้นผมรู้ว่าเรามีความเป็นไปได้มากมายเพราะเราสามารถมองเห็นทีมที่เรามีวิธีการเล่นของเราและสิ่งที่เราถ่ายทอดออกมาเราสามารถคว้าแชมป์ใดๆก็ได้นี่ก็คือคำกล่าวของเฟร์มินโลเปสครับและมิดฟิลด์วัย 21 ปีครับก็ยังพูดถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างนักเตะบาร์เซโลนาโดยเฉพาะกลุ่มคนผู้เล่นที่ก้าวขึ้นมาจากศูนย์ฝึกลามาเซียที่มีบทบาทสำคัญต่อความสำเร็จของสโมสรพวกเราเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่หลายคนรู้จักกันมาจากอะคาเดมี่และสิ่งนี้สะท้อนออกมาในสนามและนอกจากนี้ครับเฟร์มินโลเปสครับยังเน้นย้ำว่าความสำเร็จของทีมอาซูกาน่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลงานมาจากการทำงานหนักและพรสวรรค์และความเข้าใจกันในทีมมันเกิดขึ้นพอดีกับสถานการณ์ของสโมสรและทุกสิ่งทุกอย่างพวกเขามอบโอกาสให้นักเตะดาวรุ่งและนั่นคือสิ่งที่ทุกคนฝันของผู้เล่นดาวรุ่งทุกคนมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เขาอยู่ในระดับสูงในทุกรายการแข่งขันนี่ก็คือการให้สัมภาษณ์ของเฟร์มินโลเปสครับก็ถ้ามองอีกมุมหนึ่งครับมองอีกความคิดหนึ่งเฟร์มินโลเปสครับก็คิดเห็นต่างก็คืออยากลดแรงกดดันของทีมและเพื่อนร่วมทีมว่าถ้าหวังสูงเกินไปถ้าคิดว่าทีมตัวเองเป็นเต็งหนึ่งอาจจะเสียสมดุลอาจจะไปกดดันตัวเองและทำผลงานออกมาไม่ได้ดีก็ เป็นไปได้ครับมีความเป็นไปได้สำหรับเฟร์มินโลเปสคิดแบบนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดครับสำหรับเฟร์มินโลเปสเล่นดีก็อยากให้อยู่กันยาวๆครับบาร์เซโลนาครับวางแผนยืดสัญญาเฟรงกี้เดยองไปจนถึงปี 2029 เฟรงกี้เดยองครับ นับวี่นับวันก็เริ่มครับเริ่มจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมฟอร์มอันร้อนแรงของเขาเริ่มจะกลับมาเหมือนเดิมฟอร์มที่ดีที่สุดของผู้ชายคนนี้กำลังจะกลับมาเราไปฟังรายละเอียดกันครับเฟรงกี้เดยองครับมิดฟิลด์ชาวดัตช์ใกล้จะบรรลุข้อตกลงใหม่กับบาร์เซโลนาซึ่งทำให้เขาจะอยู่กับสโมสรไปอีก 4 ปีข้างหน้าเลยตามรายงานครับบาร์เซโลนาครับเริ่มดำเนินการเจรจากับตัวแทนของเดยองเกี่ยวกับการทำข้อตกลงใหม่โดยทัพอาซูกาน่าครับเสนอสัญญาอีก 3 ปีเพื่อล็อกตัวมิดฟิลด์ชาวดัตช์อยู่กับสโมสรไปจนถึง 2029 และน่าจะบรรลุข้อตกลงกันในเร็วๆนี้แฟรงกี้ครับฟื้นตัวมาจากการบาดเจ็บข้อเท้าด้านขวาและกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งนั่นทำให้ฟิกครับและเอดิสันผู้อำนวยการกีฬาของบาร์เซโลนาครับต้องการที่จะเก็บนักเตะไว้ในระยะยาวกับสโมสรบาร์เซโลนาครับได้เริ่มต้นเจรจากับตัวแทนของเฟรงกี้เดยองครับในขณะที่ข้อตกลงกำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงปี 2026 โดยมีรายงานว่าสโมสรได้เสนอ 3 ปีให้แก่นักเตะซึ่งทำให้เขาอาจจะค้าแข่งกับสโมสรไปจนถึงหน้าร้อนปี 2029 และจะได้รับค่าจ้างราวๆ 18-19 ล้านยูโรต่อปีเท่ากับเงินเดือนที่เขาได้รับจากสัญญาปัจจุบันนั่นเองโอ้โหแฟรงกี้เดยองครับ เริ่มกลับมาแล้วจริงๆแดนกลางครับแน่นอนแดนกลางมันแข็งซิจริงๆคำว่าเฟรงกี้เดยองก็คือเฟรงกี้เดยองอยู่วันยังค่ำครับไปดูข่าวต่อไปครับเปดี้ครับปัดข่าวบาดหมางกับชาบีเมื่อก่อนเปดี้พอตเตอร์ครับเมนฟิลบาร์เซโลนาครับยืนยันว่าเขาไม่มีความบาดหมางกับชาบีเอนเดสอดีตเทรนเนอร์ทีมซูกาน่าตามข่าวลือแต่อย่างใดเปดี้ครับปัดข่าวลือที่อ้างว่าเขามีความขัดแย้งกับชาบีเอนเดสพร้อมยืนยันว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับอดีตเทรนเนอร์ทีมซูกาน่าย้อนกลับไปในซีซั่นที่แล้วครับเปดี้พอตเตอร์ครับมีปัญหาการบาดเจ็บจนต้องพลาดการลงสนามอยู่บ่อยครั้งในฤดูกาลที่แล้วจนมีข่าวลือว่าเขามีความขัดแย้งกับชาบีเอนเดสหรืออาจจะถูกปล่อยออกจากสโมสรในช่วงเวลานั้นมันยังไม่มีใครพูดกับผมว่าพวกเขาต้องการจะขายผม ผมชัดเจนว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ชั่วคราวเรื่องจากการบาดเจ็บและผมต้องอยู่ต่อเปดี้กล่าวไม่ว่าจะมีข่าวหรือว่าเขามีความขัดแย้งกับชาบีเอนเดสแต่มิดฟิลด์22 ปียังยืนยันไม่มีปัญหาดังกล่าวผมมีความสัมพันธ์อันดีกับชาบีพวกเขาพูดเสมอว่าผมขว้างลูกดอกใส่เขาในสื่อและมันเป็นความโกหกมันเป็นเรื่องโกหก ผมมีความสัมพันธ์อันดีผมไม่มีอะไรขัดแย้งกับเขาเปดดี้ครับเปดดี้ยังพูดถึงความแตกต่างระหว่างชาบีเนสกับฮันซี่ฟิกเจ้านายคนปัจจุบันเมื่อคุณพูดว่าตอนนี้เราฝึกซ้อมกันคนละแบบทุกคนก็บอกว่ามันเป็นการทำงานของชาบีและมันไม่ใช่แบบนั้นเลยตอนนี้ทีมเรากำลังทำผลงานได้ดีทีมเรากำลังบินสูงเพสซิ่งตลอด 90 นาทีและนี่เป็นสิ่งที่ฮันซี่ฟิกทำและนั่นคือสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงเขาเป็นโค้ชที่ซีเรียสและจริงจังเหมือนคนเยอรมันขนาดแท้แต่ต้องสนุกสนานและพูดเล่นกันบ้างเขาเป็นคนแรกที่ทำแบบนั้นเปดดี้ครับยังพูดถึง การเผชิญหน้ากับเจ้านายเก่าอย่างโรนัลด์ คูมันที่คุมบังเหียนทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในปัจจุบันผมตั้งตารอพบกับคูมันเขามอบโอกาสให้ผมและไว้วางใจผมตอนนั้นผมจำได้ว่าเขาเรียกผมเข้าไปในห้องทำงานและบอกผมว่าผมยังอยู่ในทีมต่อนะใช่ผมกลัวผมไม่รู้ว่าเขาจะให้ผมกลับบ้านหรือเปล่าเมื่อสื่อถามถึงความเป็นไปได้ในการเผชิญหน้ากับคู่ปรับสำคัญอย่างเรอัลมาดริดในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ใช่ผมยอมรับมันนั่นมันหมายถึงว่าเราเข้าไปรอบชิงชนะเลิศผมไม่คิดว่าเราต้องเกรงกลัวใครและนั่นหมายความว่าเราเข้ารอบชิงชนะเลิศและผมจะยอมรับมันได้และนี่ก็คือการให้สัมภาษณ์ของเปรนดี้ครับเนื้อหา โดยรวมครับเปดรี้ก็บอกว่าไม่ได้มีความขัดแย้งกับชาบีเอร์นเดสแต่อย่างใด มีแต่สื่อครับที่เอาไปเล่นกันเอง มีแต่สื่อที่เอาไปลงกันเองว่าเปดรี้นั้นมีความขัดแย้งกับชาบีเอร์นเดสก็จะประมาณนี้ครับสำหรับข่าวนี้ครับเพื่อนๆครับถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆของบาร์เซโลนาครับอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับสำหรับนี้ครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ